สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 ตลาดหุ้นวันนี้นะครับเรามองกรอบค่อนข้างจำกัดนะครับเน้นหุ้นปันผลนะครับปัจจัยภายนอกเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ โดยวันนี้ประธานเฟดจะมีการแถลงต่อสภาคองเกรสนะครับซึ่งตลาดน่าจะรอฟังข้อมูลดังกล่าวเพื่อดูว่าการขึ้นดอกเบี้ยนี่จะมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับรวมถึงภาวะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มเติมขณะที่ประเด็นของกรีซนั้นยังต้องรอรายละเอียดมาตรการนโยบายเศรษฐกิจของกรีซที่จะเสนอแต่ แก่ชาติยุโรปเพื่อขยายการให้เงินช่วยเหลืออีก4เดือน นะครับคาดว่าประเด็นจากสหรัฐจะออกมาในลักษณะกลางๆหรือว่า neutral นะครับอิงกับทางบวกกับตลาดในขณะที่ประเด็นกรีซนั้นยังให้บรรยากาศไม่เอื้อต่อการลงทุนทำให้ upside จำกัดนะครับอย่างไรก็ตามนี้เชื่อว่าทางด้าน downside ก็จำกัดเช่นเดียวกันเพราะอยู่ในช่วงฤดูการปันผลนะครับมองการปรับตรงลงของตลาดเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 1,580 จุดนะครับหากการปรับขึ้นเนี่ยก็มองไว้ที่ 1,625 จุดแนะนำนะครับทยอยซื้อหุ้นปันผลโดยยังชอบศุภาลัยในขณะที่ TKS นั้นปรับขึ้นมาพอสมควรแนะนำขายทำกำไรออกไปนอกจากนี้อาจจะเข้าเก็งกำไรแจ๊สนะครับหลังจากประกาศเงินปันผล1บาท 1.5 บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะครับเป้าหมายระยะสั้นนะครับ KTB นี่24บาท40สตางค์ ศุภาลัย25บาทนะครับ CTA 17บาท40นะครับหุ้นที่แนะนำเพิ่มนะครับ อยู่ที่ Jazz นะครับ9บาท20นะครับเก็งกำไรปันผลหุ้นที่ปรับออก TKS นะครับแนะนำทำกำไรออกไป สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ เมื่อวานนี้ เราก็มีการทำกำไรออกไปนะครับในส่วนของตัว TKS นะครับ ตัว TKS นี่เราทำกำไรออกไปเมื่อวานราคาดีดขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราที่เราแนะนำ short ไว้นะครับ KKP นะครับก็ปรากฏว่าเรา exit ออกไปที่ ATO นะครับ สำหรับในวันนี้นะสำหรับตัวเพิ่มวันนี้นะครับจะอยู่ที่ตัว Jazz นะครับก็แนะนำ Jazz เข้ามาเพิ่มเติมในวันนี้เป็นการเล่นหุ้นปันผลนะครับยังเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับสำหรับ ตลาดหุ้นที่ในช่วงผันผวนนะครับแนะนำ Jazz หลังจากมีการจ่ายปันผลมากกว่า 1.5 บาทต่อหุ้นนะครับรวมสถิติการเก็งกำไรนะครับคิดว่า 1-2 สัปดาห์ก่อนขึ้น XD จะเป็นช่วงดีที่สุดดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราเก็งกำไร Jazz ได้นะครับ Jazz นี่จะขึ้น XD วันที่5 มีนา58นะครับจุดเข้าซื้อ ATO นะครับทำกำไร ATO บวก 5% ครับตัดขาดทุน ATO ลบ 3% อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แนะนำ ในส่วนของอมตะนะครับเรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างขึ้นมาเยอะในขณะที่ยอดขายที่ดินเป้าปีนี้1,000 ไร่นะครับยอดขายสะสมยังอยู่ที่80ไร่ขณะที่ลูกค้าช่วงนี้เนี่ยไม่รีบซื้อนะครับเพราะตลาดรถยนต์ยังไม่ซื้อตัวขณะที่ backlog ยกมาก็น้อยนะครับเพราะรายได้รวมปีนี้จะลดลงกำไรจะลดลงราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจน PE 15 เท่านะครับ แนะนำ short สำหรับตัวนี้นะครับเปิด short ที่ 18.50 บาทจุดทำกำไร 17.6 นะครับตัดขาดทุนที่ 19 บาทนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของกลยุทธ์รุกฆาตตลาดหุ้นนะครับขอบคุณครับ